สวัสดีครับ ผมนายสมศักดิ์ศรีบางนะครับ เป็นเกษตรกรของบ้านทุ่งชัยหมู่ที่แปดเนาะนะครับ
ครับผม คิดจั่งใดครับจึงได้มาเลี้ยงปูนา
อ๋อนะครับ แต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนก็คือว่านั่นล่ะอ่าปูนาในในพื้นที่ของเรามันหลายก็จริงนะครับ แต่ว่าพันธุ์ที่ผมจะเอามาเลี้ยงคือพันธุ์ปูนาแต่ก่อนมันเคยมีนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันหายไปแล้ว
ครับผม
มันจะไปอยู่แถวภาคกลางหมดแล้วนะครับก็ก็เชิงว่าอยากให้ลูกเต้าลูกหลานเนี่ยมาเห็นปูนาที่อดีตเขาเคยมีนำนั่นล่ะนะครับ
ครับผม ครับซุมื้อมันหายาก
สมมุติมันหายากแล้วหาหาหาแทบบ่มีแล้วนะครับ พันธุ์กำแพงก็คำว่าพันธุ์กำแพงก็ต้องไปหาอยู่พุ่นล่ะภาคกลาง
ครับ ภาคกลาง
ครับจะสิเห็น
ครับ
เออแต่เฮาบ่มีแล้วนะครับพวกหอยพวกหยังก็เป็นหอยกระต่ายหอยปังพวกนี้ก็หอยโข่งบ้านเฮาอ่ะบ่มีแล้ว
ครับ
นะครับหมดแล้วหอยเชอรี่มาแทนนะครับหอยเชอรี่มาแทนหมดแล้ว
ซุมื้อนี้หอยเชอรี่ก็สิบ่มีแล้ว
ก็สิบ่มีแล้วนะครับ
<laughs> ครับผม
เออต้องไปอยู่ในระบบฟาร์มกันเบิดล่ะ
ผมอยากอยากทราบ อ่า พี่น้องบางคนก็อาจจะอยากทราบวิธีการเลี้ยงนะครับ
อ๋อวิธีการเลี้ยงนะครับ
เอ่อวิธีการเลี้ยงปูนานะครับ
อ๋อปูนาบ่ครับ
ครับ
ปูนานี่ส่วนมากนะครับส่วนมากไอ้ฟาร์มที่เขาสามารถเฮ็ดจะว่าเป็นเป็นธุรกิจได้หรือว่าสามารถที่จะเลี้ยงเจ้าของได้นี่เขาจะเลี้ยงในบ่อธรรมชาติ
ครับ
เป็นบ่อดินนะครับบ่อธรรมชาติบ่อดินอ่าเขาจะจับจากบ่อธรรมชาตินี่ขึ้นมาพักไว้ในหม้องนี้สิแหละ
ครับผม
แล้วก็ไว้ตะขายให้ให้ให้ลูกค้านะครับเขาจะบ่เลี้ยงบ่อแบบนี้เดะคันเขาเลี้ยงบ่อแบบนี้นี่โอกาสที่ขยายพันธุ์หรือว่าโอกาสที่จะจะจะไปข้างหน้านี่น้อย
ครับผม ครับ
จะโตนี่น้อยนะครับส่วนมากจะจับจากบ่อธรรมชาติละบ่อธรรมชาติถึงเป็นเป็นปูเลี้ยง
ครับผม
นะครับมาใส่นี่ไว้จับตอนกลางคืนนะครับมาใส่ไว้แล้วก็แล้วก็ไอ้ไอ้ลูกค้าสั่งมาจังได๋จังไดเขาก็ค่อยแพ็คส่งทั่วประเทศ
ครับ
ประมาณนี้นะครับ
สำหรับท่านเองวิธีเลี้ยงของท่านนี่ ท่านเลี้ยงแบบใดครับผม
ผมเลี้ยงนะครับผมเลี้ยงผมปูนะครับผมก็ว่าง่ายคือจากต้นน้ำปลายน้ำหมดเลยนะครับก็คือหนึ่งก็คืออาหารผมให้นี่อาหารผมให้นี่สิเป็นส่วนมากผมสิบ่ค่อยให้เป็นอาหารไอ้อาหารปลาดุกปานใดผมจะให้ข้าวสุกข้าวสุก
หมดเลย โอ้ จะให้ข้าวสุกอย่างเดียว
แม่นหนึ่งก็คือน้ำเราบ่เสียกุ้งได้กินนำ
อ๋อ
นะครับ
ครับ
อาหารปลาดุกนี่ผมจะให้เฉพาะสิหลอดจับมันซื่อๆแม่น
สิรอจับ โอ้
<laughs> วันนี้ก็หว่าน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 อ้อมๆรอบพังไว้
ครับ
นะครับก็ย่างจับเลยบัดนี้ตอนคืนเลือกใส่คัดใส่เลย
อืม มันสิขึ้นมาบ่ครับหรือจั่งใด
มันสิขึ้นมากินนะครับขึ้นมากินอาหารปลาดุก
อ๋อ ครับ
ประมาณนั้นข้าวนี่มันจะจม
ครับ
ข้าวพวกนี้จะเหมาะสำหรับกุ้งนำครับปูที่กินนำ
เรา เราไปซื้อพ่อแม่พันธุ์มาจาก จากไสท่าน
ไอ้แต่ก่อนนะครับสองปีที่แล้วผมเลี้ยงมาได้สองปีแหละ
ครับ
สองปีที่แล้วนะครับผมผมผมเอามาจากชลบุรีเอามาแปดสิบคู่
แปดสิบคู่
แม่นนะครับแต่ตอนนี้นี่อุ้ย ถือว่าถือว่าหลายแห่งนะครับตอนนี้ตอนนี้ออกหลายแห่งมีสุรุ่นนะครับ
ครับ การ การเพาะพันธุ์ของเรา เราเฮ็ดแบบใดครับผม
พ่อพันธุ์นะครับผมสิผมสิเบิ่งว่าตัวแม่นะครับตัวแม่ที่มันท้องแล้วนะครับมันท้องแล้วนะในบ่อธรรมชาติของผมน่ะมันจะขึ้นตัวแม่ที่ท้องมันจะขึ้นมามันจะขึ้นมาเกาะทึงทึงทึงปอดเออบางบางผมเอิ้น
อ๋อ เราเราสังเกตได้เลย
นี่เนาะพักพักตัวจะว่าแบบนี้นะครับนี่
ครับครับผม
แบบนี้มันจะขึ้นมาเกาะมันจะขึ้นกับบนเพราะว่ายานลูกมันจมน้ำ
ครับ ใน ใน ในมี มีตัวอย่าง มัน มัน
โอ้ยตัวอย่างเนาะนี่มันก็เดือนนะมันก็ <laughs> ส่วนมากมันจะกอดไปหมด
ยัง ยังบ่ทันมีเนาะ โอ้ คลอดไปเบิดแล้วเนาะอา
นะครับหลังจากหลังจากมันขึ้นมาเกาะแล้วนะครับหลังจากมันขึ้นมาเกาะแล้วก็
อาๆ ครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดอยากให้มันได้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 ลูกหลายได้ลูกแบบแบบแบบก็เรียกก็เรียกล่ะอัตราการหลอดสูง
ครับ
เออเขาก็จับมาใส่กะละมัง
อา ครับ แม่น
จับมาใส่กะละมังทำขอดให้มัน
วิธีการทำคลอดทำจั่งใดนะครับผม
จับสลัดเลยครับคันมันเป็นสีดำคันลูกในท้องเป็นสีดำแล้วจับสลัดเลย
อ๋อ จับสลัดออกเลย
แม่นครับสลัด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 เลย
คืออัตราการผสมนี่มัน มันผสมตั้งแต่ในบ่อ บ่อดินเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่นถ้าเกิดมันได้น้ำใหม่ผสมเลยพวกนี้คันน้ำใหม่สมมุติว่าเขาแกงมันมันสามารถไอ้ผสมได้สองเทื่อต่อปีก็ได้
ฝนตกมา อ๋อ ครับ
เขาปล่อยให้น้ำแห้งเติมน้ำใส่ปั๊บขึ้นจากรู
ครับ
ผสมทันทีพอแต่ผสมแล้วปั๊บได้ประมาณสิบห้ามื้อนี่ฮู้เลยสิบห้า สิบหกมื้อนี่ฮู้เลยล่ะว่ามันผสม
อืม รู้เลย
ครับฮู้เลยล่ะว่ามันผสมบัดนี้ถ้าสังเกตว่าตัวใดขึ้นขึ้นจับถึงปอด
ครับ
ขึ้นจับถึงข้างบนน่ะคันตัวใดขึ้นจับอ่ะนั่นล่ะท้อง
ท้องแน่นอน
ครับตอนท้องตอนมันใส่ไข่น่ะอย่าไปกวนมัน
อย่าไปกวนเลย
หันไปกวนปั๊บนี่มันสลัดไข่ทันที
ไข่
สลัดไข่ถิ่มเลยครับ
ไข่สิเสียถิ้มซื่อซื่อเลย
แม่นสลัดถิ่มเลย
ครับ
เขาต้องให้เขาต้องให้มันเป็นเป็นเป็นโตก่อน
อืม
คันลูกเป็นโตปุ๊บเขาจึงจับมาใส่กะละมัง
อา ใส่กะละมังครับ
ครับใส่กะละมังแล้วก็บางคนเพิ่นก็กะละมังหนึ่งสองโตเพิ่นเอาหยังขอบไว้
อืม
เอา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 ถ้วยขอบไว้จังซั่น
ครอบไว้
ขอบไว้เพื่อบ่ให้มันกัดกัน
อ๋อ ครับ
เออคันคันไปคันไปประหยัดกะละมังนะนะ
ครับ
<laughs> ลูกลูกลูกแม่หนึงก็อยู่ประมาณแปดร้อยตัวแต่ว่าถ้าเกิดเขาปล่อยธรรมชาตินี่โอกาสรอดนี่บ่บ่ถึงร้อย
โอ้ บ่ถึงร้อยบ่ครับ
บ่ถึงห้าสิบโอกาสรอดแต่เขามาอนุบาลมาเฮ็ดมาเฮ็ดนี่ก่อนนี่ร้อย
อ๋อ
แปดร้อยตัวนี่ห้าร้อยตัวจังได๋ก็ได้
ก็ได้แน่นอน
แม่นครับสลัดแล้วก็ว่าได้อาทิตย์อาทิตย์นึงให้กินไข่เหลือง
อ๋อ ไข่ ไข่ไก่ ไข่อิหยังเรานี่บ่
แม่นครับต้มแล้วก็บีบีน้อยๆให้กิน
ครับ ครับ
ให้กินไข่เหลืองไปเรื่อยให้กินไข่เหลืองแต่ว่าต้องต้องมีต้องมีผ้าสแลมนะให้มันเกาะ
อืม
บีบีใส่ไข่เหลืองได้ประมาณสิบห้ามื้อ
ครับ
สิบห้ามื้อแล้วเฮาก็เริ่มเริ่มบีหัวอาหารปลาดุก
ให้เพิ่นกิน
แม่นบีบีบีให้มันแตกนะแช่น้ำแล้วก็สิกินน้อยๆหลังจากนั้นก็เทลงบ่อเลย
ครับ อ้าวเทลงบ่อเลย
แม่น
บัดนี้ก็ให้ข้าวสุกข้าวหยังจั่งซี้บ่
แม่นครับนั่นล่ะเพิ่นก็รอดแหละ
โอ้แต่ว่ารอดแน่นอน
รอดแน่นอนครับ
โอ
เทลง้บ่อเลยบ่อนี่ก็ต้องต้องต้องมีมีมีที่ให้มันหลบได้ วิธีให้มันหลบ
ต้องมีให้มันหลบ
แม่นครับ
บัดตานี้เราเลี้ยงไปอีกโดนบ่ครับเราจึงสามารถจับจำหน่ายได้
มันจำหน่ายได้แต่สองเดือน
จำได้ได้แต่สองเดือน
สองเดือนเขาตัวละสามบาทก็มีแหละตัวละสี่บาทแหละ
โอ้
นะครับมันจำหน่ายคัดใส่เลยเขาจะเอาปูกี่เดือนเอาปูสองเดือนเอาปูสามเดือน
ครับ
เอาปูพร้อมผสมห้าเดือนนี่สิ
ครับ ครับผม
พอเขาสิหูเองว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดไปเรื่อยๆมันสิหูว่าปูนี่อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ครับ
ขย่างคัดใส่คือผมว่านั่นน่ะย่างกลางคืนย่าง
ยังจะจับเอาเลย
แม่นะครับคัดใส่เอา
อ๋อ
ลูกค้าต้องการปูสองเดือน ปูสามเดือน
ครับ
ปูพร้อมผสมนะครับประมาณนี้
ครับ หลังจากเราเอาลงบ่อเรียบร้อยเนาะ การให้อาหารนี่ครับเราต้อง
การให้อาหารน่ะถ้าเกิดเฮาเฮ็ดบ่อที่มันที่มันเป็นธรรมชาติที่สุดแล้ว
ให้ไว้จักเวลานะครับ ครับ
ให้แค่เกลือ
หือ
นี่คือเคล็ดลับเลยคนทุกคนสิบ่ค่อยสิบ่ค่อยสิบ่ค่อยบอกกัน
แม่ แม่นครับ
เกลือเกลือแกงเฮานี่ล่ะ
เกลือสินเกลือแกงเรานี่บ่
เกลือแกงเกลือเกลือกินเกลือเค็มเฮานี่ล่ะ
ครับ
หว่านลงไปน้ำนาเลยหว่านลงไปน้ำบ่อเลย
ตัวนี้ช่วยหยังครับตัวนี้
ให้มันลอกคราบ
โอ้
คนที่ว่าเป็นหยังจึงเลี้ยงในบ่อปูนมันตายนั่นน่ะมันลอกคราบบ่ออก
อา มันลอกคราบบ่ได้
แม่นมันต้องการแคลเซียม
โอ้เทคนิค
มัน บ่ได้เกลือนี่เฮาหว่านลงไปเลยมีหลายเทื่อก็หว่านเท่านั้นล่ะแล้วแต่สิหว่านอาทิตย์อาทิตย์ละเทื่อเดือนหนึ่งสองเทื่อก็เลยเพราะว่าหว่านเป็นกระสอบก็บ่มีผลกับปู
<chuckles> บ่ครับ โอ้ วัดตลอด
กะบ่ตลอดก็บ่เป็นหยังเฮาเบิ่งแค่ว่ามันรู้สึกว่าอยากซอยมันน่ะนะ
อืม คือว่าช่วยมันลอกคราบ
แม่น
โอ
มันลอกค้ราบเดือนละครั้ง
มันสิ
คันลอกคราบบ่ออกตาย
ตายบ่ท่าน
ผู้ใดเพิ่นว่าจมน้ำตายพุ่นว่า
โอ้ ที่มันตายโพดนี่บ่แม่นครับ
บ่แม่นครับมันลอกคราบบ่ออก
มัน มันลอกคราบบ่ได้
แม่นประมาณนั้น
โอ้เทคนิคดีดีเนาะ
ครับครับนี่เอาเกลือผมจะให้แต่เกลือเอาเกลือหวานรอๆฟังอ่ะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ข้าวสุกในอาทิตย์นึงเทื่อนึงคันเขามันเหลือจากเฮากินเฮาก็เอาไปถิ้ม
ที่มันคือแค่นั้น
แม่นครับบ่อาหารบ่
บัดนี้เราใช้เวลาเลี้ยงโดนบ่ครับ
ถามว่าด้นบ่นะครับก็มันก็ขายได้ตั้งแต่เดือนนึงเนาะสิว่าจังไดเนาะ
โอ้ขายตั้งขายตั้งแต่เดือนหนึ่งเลย
แม่นขายได้แต่เดือนนึงสองเดือนเนาะคันสิว่าเลี้ยงด้นบ่ก็บ่ฮู้น่ะ
พวก ครับ แต่ว่า
พูดแต่ว่าผมเลี้ยงมาสองปีจากแปดสิบคู่อ่ะตอนนี้ก็มีเป็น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 แสนๆตัว
โอ้ เป็นแสนๆเลยบ่ครับ
แม่นครับประมาณนั้น
โอ้ ครับ อ่า โรคปูมีหยังแหน่บ่ครับ
โรคปูน่ะส่วนมากจะเป็นหน้าหนาวยืนแข็งตาย
ยืนเคียงตาย
แม่นครับ
มันเกิดจากสาเหตุหยังครับผม
เกิดจากธรรมธรรมชาติของปูน่ะมันจะมักมายืนพือลบพึงลม
โอ้หน้าหนาว
มันจะมายืนหน้าหนาวหน้านี่มันจะมายืนมันจะมันเกาะปอดน่ะ
กอปอด
ถ้าเกิดบ่อใดที่บ่มีหม่องกำบังบ่อใดที่บ่มีหม่องอันนี้มันจะมายืนแข็งตายเลย
แข็งตายซื่อซื่อ
แม่นครับแล้วก็อันนึงก็คืออุณหภูมิเปลี่ยนโดยเฉพาะเลี้ยงในบ่อปูนน่ะกลางคืนกับกลางวันน่ะอุณหภูมิมันต่างกันแฮง
แตกต่างแรง
ครับในผืนปูนครับแม่น
หนาวร้อนเลยเย็น
มันนี่เพิ่นจะตกใจเพิ่นจะถอดขา
อ้าว บ่
สังเกตเห็นบ่
ขาบ่สู้
ผู้เฒ่าไปขูดมาไปกลมาเอาใส่ขู่ไว้มือเสาขาร้อนหมด
อา ขาร้อนครับแม่น
เออ
โอ้
อุณหภูมิมันเปลี่ยนมันตกใจ
ตกใจ
พวกนี้ตกใจจะถอดขา
ถอดขา
ครับถอดขาเลย
ครับ
ถอดขาบัดนี้ก็บ่แม่นเพิ่นบ่ตายไดถอดขาก็มีอยู่
แต่บ่ตาย
เพิ่นบ่ทันตายไดแต่ว่าไปบ่ได้จะตายเองนะนะ
อ้อ แม่น สิตายไปเรื่อยเรื่อย อ๋อ
ประมาณนั้นเออ
ก็โรคก็ ก็บ่มีแต่ว่าอาจสิ
บ่บ่ครับส่วนมากก็ไปยืนแข็งตายแล้วก็ตกใจถอดขาแลน
ครับผม
กับสลัดไข่
สลัดไข่
เออสัพพวกนี้แหละกินกัน
กินกัน
เออ นี่แหละเขาต้องรู้ว่าพื้นที่ตัวหนึ่งนี่มันอยู่ประมาณเมตร มันสิดูแลตัวตัวผู้อ่ะ บางคนน่ะเลี้ยงเอาตัวผู้ใส่ในบ่อปูนใส่ใส่กันบ่ได้
บ่ได้บ่ครับ
กัดกันครับมันมันมีอาณาจักรของมัน
อืม ปูนี่บ่
ปูครับมันอาณาจักรของมัน
อัตราการผสมนี่เด้ครับผม
อัตราการผสมกันหนึ่งหนึ่งโต้โต้แปดโต้โต้ก็ได้
ได้บ่มีปัญหา
ได้บ่มีปัญหาครับบ่มีปัญหาขอแต่หน้าใหม่
ครับ อืม
หน้าใหม่กับ
เมี้ยนเลย
ได้กินใหม่เลยล่ะ
โอ้ ได้กินใหม่ โอ้
แต่หน้าใหม่เขามาถึงมันเพิ่นสิกินใหม่ก็
นะครับ
เอาเลยนะครับ
การ การตลาดการจำหน่ายนี่
มันมันมัน
เริ่ม เริ่มจำหน่ายจั่งใดนะครับ อยากทราบ ทราบราคานะครับพี่น้องเพิ่นอาจสิสนใจ
เอ่อการจำหน่ายเนาะ การจำหน่ายก็ปูหนึ่งเดือนสองเดือนเขาก็ตัวละตัวละสิบบาทก็มี
ตัวละสิบบาท
ในกรณีที่จะเป็นพ่อพันธุ์ใด
ส ผมครับพ่อแม่พันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นะครับตลาดเนื้อตลาดกิโลนี่ผม ผมยังบ่ทันบ่ทันถึงหม้องหันนะ
บ่ทันถึงหั้น
เพราะว่าเพราะว่าส่วนมากเขาจะบ่ขายกิโลกันเขาจะแปรรูป
แปรรูปดีกว่า
เป็นน้ำพริก
อ๋อ
เป็นปูหลน เป็นปูกระดองหนึ่งอีซี่
ทางทางท่านเอง
พวก
อันนี้แปรรูปหยังแหน่ครับตอนนี้
ตอนนี้ผมกำลัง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 ดูเรื่องของพริก
กำลังเริ่มบักพริกอยู่
พริกปูนานะนะครับ
โอ
เอ่อพริกปูนาส่วนปูหลนผมยังบ่ทัน
้ ยัง ยังยัง
บ่บ่ ครับปูหลนมันใส่ปูหลาย
ไปไปบ่ทันฮอด
ของมันปูที่ใส่ปูหลาย
อืม ใส่ปูหลายเนาะ
ครับใส่ปูหลาย
ถ้าพี่น้องสนใจเนี่ยครับ พี่น้องอยากจะมาเบิ่งหรืออยากจะซื้อ
ก็
ติดต่อได้ทางใดแหน่ครับผม
ก็ก็ทางทาง Facebook ก็ได้นะครับ
อ่า บอกเพิ่นแหน่ครับ
ทาง Facebook ก็ไอ้อดิเทพฟาร์มนะครับอดิเทพฟาร์มเกษตรผสมผสาน
ที่เทฟาร์ม ครับ
นะครับก็สามารถติดต่อทาง Facebook ได้หรือว่าก็สามารถที่จะโทรเบอร์โทรก็ศูนย์หกสอง
ที่อำเภอ
หนึ่งหนึ่งสี่ หกสองห้าเก้า
ครับ
นะครับ
จั่งใดก็มื้อนี้ก็ขอขอบคุณเนาะท่านที่มาให้ความรู้นะครับ กับพี่น้องนะครับ ที่สนใจเลี้ยงปูนา
ครับ
นะครับ อาจจะได้ความรู้ไปบ้างนะครับ พี่น้อง แต่ก็บ่สู้กับมา มาพื้นที่เอง
เอง
จั่งใดก็ติดต่อตามเบอร์โทรนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วตาม Facebook ของเพิ่นเนาะ ที่เทฟาร์มนะครับ พี่น้องครับ จั่งใดก็ฝากไว้นะครับ ขอบคุณครับท่านครับ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ